มังคุดเองนะ บอกแม่ใหม่สิ ไม่มารับ จะเอาไปขายแล้วนะ ไม่รีบมารับอ่ะ มาเดินมา เร็วเร็วเร็วเดินมาหาแม่ใหม่เฮ้ยทักแม่ใหม่ดิ แม่ใหม่ก่อน ทักแม่ใหม่ก่อนเร็ว ทักแม่ใหม่ดิ ทักแม่ใหม่ดิ เร็วทักแม่ใหม่ดิ มังคุด ทักแม่ใหม่ดิ ไหนคุยกับแม่ใหม่ดิ คุยกับแม่ใหม่ดิ คุยกับแม่ใหม่ดิคุยกับแม่ใหม่ดิ มานี่เร็ว วิ่ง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 มานี่มานี่เร็ว มังคุด อ่ะฉี่ฉี่แน่เลยอ่ะมานี่มา มังคุดมานี่เร็ว อย่าซนมานี่ มานี่เร็ว มังคุดมาเร็ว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 